ากได้อะไรคะ ไม่ร้องไห
อ้าว ร้องไห้ทำไม
้ อ้าวไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อารมณ์ดียังลูกนั่งเก้าอี้อะไร
อารมณ์ดี
นี่ Jaijai นั่งเก้าอี้อะไรอยู่เนี่ย นั่งเก้าอี้อะไรอยู่
อารมณ์
Jaijai อยากได้อะไร
เอากันไกลให้น้อง
เอากรรไกรให้น้อง Jaijai ต้องพูดดีๆก่อนไม่ร้องไห้ นั่งเก้าอี้อะไรเพราะว่า
คุณครู
Jaijai นั่งเก้าอี้
คุณครู
Jaijai นั่งเก้าอี้
คุณครู
อ่ะน้องจะขอ
คุณครู
อะไรคะ
ขอการไกลให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เอาน้องนั่งให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วน้องเช็ดน้ำตาก่อนทำตัวให้อารมณ์ดีก่อน เช็ดน้ำตาให้เรียบร้อยก่อน เช็ดน้ำตา แล้วน้องอารมณ์ดียังไหนน้องลองบอกคุณครูซิน้องอารมณ์ดียัง หนูอารมณ์ดียังคะ ถ้าอารมณ์ดีแล้วคุณครูจะให้ อารมณ์ดียังคะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีต้องยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานยังไง
เดี๋ยว ไหนยิ้มยิ้มให้กล้องดูเร็ว ยิ้มให้กล้องดู ร้องไห้อีกแล้ว ห้ามร้องไห้ไงคะ เอานั่งก่อนนั่งก่อน Jaijai นั่งก่อน
เอาคนสวยนั่ง
นั่งลงก่อน Jaijai จะเอาอะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าจะเอา
alcohol
ฮะ
alcohol ล้างมืออุ้ย
จะตกลงจะเอา alcohol เหรอคะ
ยังไม่ได้ล้างมือเลย
alcohol ล้างอะไรฆ่าอะไรลูก
คาเชโล
ฆ่าเชื้อโรคเหรอ อ้าวงั้นนั่งลงก่อน เดี๋ยวจะให้ alcohol ละ จะฆ่าเชื้อโรคใช่ไหม ยัง อันไหนเขาเรียกว่า alcohol นะ อันนี้เหรอคะ ใช่ไหม
ใช่
จะเอา alcohol เหรอ เอา alcohol ทำอะไรนะ
ทำเบาๆเดี๋ยวมันเข้าตา
ค่อยๆเบาๆลูกเดี๋ยวเข้าตานะ เข้าตาแล้วจะทำไม เข้าตาแล้วทำไมลูก
พอพอพอเดี๋ยวเข้าตาตาบอดนะ
ให้น้องจะได้ทำอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวมันเข้าตา พอพอแล้วเดี๋ยวมันเข้าตาแล้วตาบอดอากงเอา
ไม่ไม่ค่ะ
นั่นไง เห็นไหม
ครูขับไม่เล่นเลย
โอ้โหโอ้โห วิมานหนู